มาแล้วนะคะ มันลง
ดร.อลงกต วรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีที่เคารพ ดิฉันนาง
เหลือนะครับ ตอนนี้เลยเหลือแค่มะยงชิดโลละ100นะครับ แต่เห็นได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เกษตรกรกำลัง
ครับขอเสียงปรบมือเปิดงานมะม่วงหลากชนิดมะยงชิด
เดินอย่าหลุดย่านะคะ
ครับ หมายเลข1นางสาวบุษราคำโสภาสีน้องครับและหมายเลข2ตามเลยนะจ๊ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 นายพงธร ติวานุพันธ์ วุ้นเต้นพานุจำปา ผู้เข้าประกวดหมาย
กลายเป็น signature ของทางตำบลทุ่งนางามในการทำอาหาร
ยังไม่ให้เก็บ
ไอ้มะปราง ลูกเล็กมันเยอะมากเลยนะ มันน้อย
เยี่ยมร้านต่อไปค่ะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
นี่ของเท่าไหร่
นะครับผม ทีมเอส้มตำมะม่วงทอดนะฮะ
อันนี้ มะม่วงทอด
เป็นมะม่วงหวานนะเป็นน้ำดอกไม้นะครับผมที่ใช้
น่าจะเป็น ดอกไม้
ครับในจังหวัดต้นหอม
เอาทอด
มะม่วงทอดตำไทยสี่สหายนะจ๊ะ แล้วก็ นาที
4 นาทีค่ะอันนั้นจัดทานจัดจานได้เลยนะคะ
อีก3 นาที
ที่เอามาแล้วก็อย่าเสียของค่ะ
อีก 2 นาทีตอนนี้เหลืออีก 1 นาทีเท่านั้น
ให้คนกินไป
ไม่ทราบว่า
20
คุณหวังมากแค่ไหนครับ
21ได้เลยค่ะทำได้เลยพันก็ต้องเลิกค่ะ นี่มาสองอย่างเตรียมฟันเลย
นะครับ
ค่ะ
เมนูนี้